สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ ซึ่งจะเป็นสรุปข่าวการศึกษาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ และวันที่ สิบสาม เมษายนนี้ถือว่าเป็นวันสงกรานต์นะคะวันที่
ครับ
สิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันเนา และวันที่ สิบห้า ก็จะถือว่าเป็นวันเถลิงศกหรือวันของครอบครัวกันนะคะ
ครับก็มาเริ่มกับข่าวในวันสงกรานต์นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้มีการจัดงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเพณีสงกรานต์ศึกษาธิการสืบสานวัฒนธรรมไทยครับ นายพงเทพเทพกาญจนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางพนิตากัมพูณอยุธยาปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและข้าราชการสังกัดกระทรวงศึกษาธิการร่วมในงานครับประเพณีสงกรานต์ศึกษาธิการสืบสานวัฒนธรรมไทยซึ่งกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้อาวุโสที่มาร่วมงานซึ่งล้วนแต่เป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการทั้งนั้นครับจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กล่าวอวยพรเนื่องในงานประเพณีสงกรานต์ศึกษาธิการสืบสานวัฒนธรรมไทยอีกด้วยครับ
รดน้ำจาก ชาวกระทรวงศึกษาธิการทุกๆท่านเลยนะครับในวันสรงน้ำพระพุทธรูปก่อนนะครับ สรงน้ำแล้วเรียบร้อยก็ของกระทรวงศึกษาธิการเรานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่
ต่อกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้ร่วมลงนามกับบมจ.อสมทนะครับในการเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับการเข้าสู่ยุคดิจิตอลครับโดยดึง สิบ หน่วยงานนะครับได้ร่วมลงนามเป็นพันธมิตรกันครับเซ็น สาม เอ็ม โอ ยู นะครับขยายเครือข่ายเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในตลาดสื่อสาร นายอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้จัดผู้อำนวยการใหญ่ครับบมจ.อสมทกล่าวว่าจากแผนแม่บทกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ฉบับที่หนึ่งซึ่งกสทช.ได้กำหนดให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการแพร่ภาพออกอากาศ
นะครับนั่นก็คือด้านสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อการใหญ่บมจอสมทนะครับท่านดรอเนก
และระบบการกระจายเสียง โดยจะเปลี่ยนจากระบบเดิมซึ่งเป็นระบบอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิตอลนั้น บมจ.อสมทเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงได้จับมือกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งสิบหน่วยงานครับได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
โนโลยีข้อมูลข่าวสารต่างๆไปไวมากแล้วก็แล้วก็โทรทัศน์ ในระบบดิจิตอลนะครับซึ่งทุกหน่วยงาน
ในสามด้านซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง ด้านการให้ บริการสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการกระจายเสียงโทรทัศน์
ที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือ ประชาชนครับเข้าสู่พิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ
ซึ่งเป็นการให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ภาพและกระจายเสียงอันได้แก่ที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างเสา
เป็น อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในวง
ระบบสายสายอากาศ ท่อ หรือสิ่งอื่นตามที่กสทช.กำหนด โดยความร่วมมือในด้านดังกล่าวนะครับ อสมทจะลงนามเป็นพันธมิตรร่วมกับ สาม หน่วยงาน ได้แก่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า และกรมประชาสัมพันธ์ ในด้านที่สองครับคือด้านการใช้โครงข่ายวิทยุกระจายเสียงและระบบวิทยุโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลโดยเป็นความร่วมมือในการสนับสนุนทรัพยากรที่มีทั้งในส่วนอุปกรณ์ สถานที่ตลอดจนบุคลากร เพื่อสนับสนุนการผลิตรายการและการออกอากาศของกันและกัน โดยทางอสมทได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงในส่วนดังกล่าวกับ ห้า หน่วยงาน ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รัฐสภา และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในส่วนด้านที่สามครับ การสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อทดลองระบบดิจิตอล ซึ่งเป็นการให้ความร่วมมือด้วยการเป็นผู้สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องส่งโทรทัศน์ระบบ ดี วี บี ที สอง แก่บมจ.อสมท โดยในส่วนดังกล่าวนี้นะครับได้รับการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับ สอง หน่วยงาน ก็คือบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทล็อกเล่จำกัด บริษัท Planet Communication Asia จำกัด และบริษัท Rohde and Schwarz International Operation จี เอ็ม บี เอส จำกัด และ ที อี คิว ที วี ครับ ทางด้านนายปรีชาชื่นชนกพิบูลนะครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาก็ได้กล่าวว่าทาง ETV ครับมีจุดแข็งทางด้านความพร้อมสำหรับการแข่งขันในตลาดสื่อมวลชน ยุคดิจิตอลที่จะมาถึงในเร็ววันนี้เป็นอย่างมาก ทั้งในด้านเทคโนโลยีบุคลากรตลอดจนด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตรายการ ซึ่งจะทำให้เกิดรายการที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์แก่ผู้ชม อันเป็นการตอกย้ำถึงการเป็นสื่อที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์สังคม พร้อมได้รับบริจาคเงินสมทบทุนกับวัดป่าห้วยกุม จังหวัดชัยภูมิ เพื่อสร้างอาคารผู้ป่วยใน สิบ ชั้น โรงพยาบาลชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ เป็นเงินจำนวนกว่า ห้าพัน บาทครับ
สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมการอ่านที่กำหนดให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็นวันหนังสือแห่งชาติ และเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระทรงเป็นผู้อ่านนักอ่านและนักเขียนไปติดตามได้จากคุณปุณธนิตาวากดวนในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กประถมวัยมุ่งพัฒนาเด็กพ่อแม่ครูผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีต่อการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนโดยเฉพาะเด็กประถมวัยรักการอ่านมีโอกาสที่จะได้อ่านหนังสือที่เหมาะสมกับวัยเพื่อเสริมสร้างปัญญาและความเพลิดเพลินในเวลาเดียวกัน จากข้อมูลสถานการณ์ด้านการศึกษา การอ่านและการเรียนรู้ของประเทศไทย จากแหล่งต่างๆระบุตรงกันว่าเด็กและเยาวชนไทยยังอ่านหนังสือค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับนานาประเทศ สำหรับกิจกรรมภายในงานนี้นะคะ ประกอบด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล่านิทานของเด็กประถมวัย การอ่านหนังสือเสริมการเรียนรู้ในเด็กประถมวัย การเสวนา การเล่านิทานและเพลงกล่อมพระบรรทม สู่คนดีวิถีไทย โดยเนื้อหาสาระจะเน้นธรรมชาติรอบตัว
ก้าวหน้า
ฟังสบาย ที่สอดแทรกด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
ฟังแล้วให้ความรู้สึกสงบ ชวนให้ง่วงนอน เจ้าเมื่อ อ่อนเอ๋ยอ่อนแม่นัก จากเคยตัว วางลง เสียบ้างจะยังชั่วเอ๋ยทูลหัว เจ้าคนเดียว เจ้าเมื่อ อ่อนเอ๋ยอุ้ม เจ้านัก จากเคยมือ วางลง เสียบ้างเถิดรู้เอ๋ยบุญนารือ เจ้าคนเดียว
นอกจากนี้นะคะยังมีน้องๆกลุ่มนี้ค่ะจากโรงเรียนบ้านเขาสองกล้องจังหวัดนครนายก เป็นโรงเรียนในพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ได้มาจัดบูธกิจกรรมนำเสนอในเรื่องของการประกอบอาหาร คุณค่าของอาหาร และยังได้ให้ความสนใจในเรื่องของการอ่านหนังสือมากด้วยเช่นกันค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงณชยาคุณาไทยค่ะ ชื่อเด็กหญิงปลายฝนราชบัณฑิตค่ะ และหนูชื่อเด็กหญิงวิภาวรรณคุณเมฆค่ะ พวกหนูอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านเขาสองกล้อง ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพค่ะ วันนี้จะมานำเสนอยำผักกูดค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำเครื่องปรุงก่อนนะคะ น้ำยำมีส่วนผสมน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวหนึ่งลูก พริกขี้หนูสามเม็ด หอมแดงห้าหัว หมูสับปรุงสุก กุ้งลวกเก้าตัว และที่ขาดไม่ได้ก็คือผักกูดค่ะ เลย
โอเค
น้ำมะนาว พริกขี้หนู
เวลาเจ็ดนอนนะคะ แล้วก็กลับถึงที่พักนะ กลับถึงบ้านพักนะคะ
หอมแดง
กลับถึงบ้านพักเลยได้ไหมคะ กลับถึงบ้านพัก กลับถึงบ้านพัก กลับถึงบ้านพักได้ไหม
หมูสับ
วันที่ วันที่ เวลา
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่ายี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์นนะ อาจารย์ต้องเขียนอย่างนี้ทุกคน นะคะ
เสร็จแล้วตามด้วยกุ้ง
แน่นอนค่ะ แน่นอน เขียนได้ถึงสามทุ่มครึ่ง ถ้าจะเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงได้
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ได้สองวันนะคะ ก็จะเป็นสองร้อยอาจารย์ซี
และที่ขาดไม่ได้ก็คือผักกูดค่ะ
คนที่มาคนเจ็ดแปดเก้า แปดหมดแปดลงมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็น แปดลงแปด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ก็เป็น แปดแปดหมดเลย เป็น เออทุกคนก็ก็สองร้อยสี่สิบเท่ากัน ก็สองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวขออาจารย์คนขับรถ คนขับรถเนี่ยรถรถเหมาใช่ไหม
เสร็จแล้วตักใส่จาน
อ๋อ ก็โรงเรียน
ยังไม่เสร็จเลย อื
เอารถโรงเรียนมา
ม ผักอันนั้นยังติดเป็นก้อนๆ
ขอเบิกค่าน้ำมัน มีน้ำมันมี มีมีอาจารย์ที่ขอใช้รถคันนี้หรือเปล่า เออ ที่เป็นทุกไปอาจารย์ต้องต้องผู้ใหญ่อาจารย์ใหญ่เซ็นอนุญาตมา อันนั้นเขียนแล้วอันนั้นเขียนแล้วทีนี้
ส่วนทางด้านสำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการจัดมุมสุขภาพเด็กในเรื่องของสุขภาพในช่องปากโภชนาการและพัฒนาการของเด็กโดยมีคุณประภาพรจังพานิชนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษสำนักส่งเสริมสุขภาพกรมอนามัยมาให้ความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ปกครองในเรื่องของพัฒนาการของเด็กไทยและยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในปัจจุบันพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาในการเลี้ยงดูลูกนักจะให้เล่นแต่แท็บเล็ตและดูทีวีดูการ์ตูนเป็นหลักค่ะซึ่งจะส่งผลเสียต่อเด็กเพราะจะทำให้ตัวเด็กเองมีพัฒนาการที่ล่าช้ากว่าเด็กคนอื่นๆสิ่งที่ควรจะทำได้ก็คือหาเวลาว่างพูดคุยกับลูกควรปลูกฝังให้ลูกมีนิสัยรักการอ่านอย่างน้อยวันละห้านาทีค่ะ
ในเรื่องของพัฒนาการโภชนาการแล้วก็ เรื่องฟันนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่เพียงแต่เด็กบุคคลที่สำคัญก็คือพ่อแม่แล้วก็ครูผู้ดูแลเด็กนะคะ ส่วนหนึ่งของคือเรามุ่งหวังที่ว่าในเรื่องของการที่มีสื่อสัมพันธ์กันระหว่างพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเด็กโดยผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิทานนะคะ หุ่นหรรษาของเราที่เอานำมาวันนี้เพื่อที่จะจูงใจเด็กในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ตลอดจนการที่สังคมปัจจุบันนะคะ เราพบว่าเด็กไทยของเราในเรื่องของ รักการอ่านนะคะ น้อยมากเลยนะคะ แล้วก็การอ่านนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงในเรื่องของ ไอ คิว คือความฉลาดทางด้านสติปัญญา นอกจากนั้นนะคะ ในเรื่องของการรักการอ่าน ประโยชน์ของมันยังมีมากมายทั้งในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้เราจะพบว่าเด็กหลายคนจะมีในลักษณะของการที่ มีความล่าช้าในเรื่องของการพูดนะคะ การพูดเด็กที่เราจะพูดได้นะคะ เขาต้องได้รับการฟังนะคะ การฟังที่ดีที่สุดก็คือจากพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทาน การพูดคุยกับลูก การร้องเพลงกล่อมเด็กนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ล้วนสำคัญทั้งสิ้น แล้วสิ่งเหล่านี้ถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะคะ โดยที่พ่อแม่เป็นคนที่มาพูดคุยกับลูก มาใช้หนังสือกับลูก นิสัยรักการอ่านจะตามมาเองนะคะ
งานนี้นอกจากจะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ยังได้มีการจัดคาราวานส่งเสริมเด็กไทยให้รักการอ่านในอีก สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศ ระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เป็นการพัฒนาคุณภาพเด็กประถมวัยให้เจริญเติบโต เป็นเยาวชนไทยที่สามารถคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาได้ เพื่อเป็นคนเก่งคนดีของสังคมไทยต่อไปในอนาคต ซูไฮรีถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน
กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทยม่วนสงกรานต์ล้านนาเพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสถึงบรรยากาศงานสงกรานต์ที่ถูกต้องตามประเพณีวิถีแบบไทย นายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในงานแถลงข่าวสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทยม่วนสงกรานต์ล้านนาพร้อมทั้งกล่าวถึงบรรยากาศของงานสงกรานต์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ว่าการจัดงานจะจัดขึ้นที่ใจกลางเมืองสยามสแควร์โดยแบ่งออกเป็นเจ็ดโซนซึ่งทุกคนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบล้านนาผสมผสานกับมนต์เสน่ห์ของผ้าขาวม้าไทยและยังได้ชมขบวนแห่มหาสงกรานต์ที่ได้รวมเอกลักษณ์ประเพณีไว้สู่สายตาคนทั่วโลกให้เข้าใจและเห็นถึงคุณค่าและวิถีชีวิตแบบไทยอีกทั้งเพื่อให้ลูกหลานได้สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามนี้ต่อไป นอกจากนี้จะยังได้สัมผัสกับประเพณีสงกรานต์ในสไตล์ล้านนาแล้ว ก็ยังจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆมากมายตลอดทั้งสามวัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดงานด้วยการแสดงกลองสะบัดชัย นิทรรศการประเพณีสงกรานต์พื้นเมืองแบบดั้งเดิมของแต่ละภาค ประเวณีปีใหม่เมือง บุญเดือนห้าของชาวอีสาน เถลิงศกมหาสงกรานต์ภาคกลาง และประเพณีวันว่างของภาคใต้ และร่วมส่งน้ำพระผ่านลางกระบอกไม้ไผ่ที่นำมาผูกเรียงกัน ซึ่งถือเป็นประเพณีของชาวมอญในอำเภอสังขบุรี เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลและความร่มเย็นให้กับชีวิต จากนั้นเรายังจะได้ชมการประกวดแฟชั่นโชว์ผ้าขาวม้าไทย โดยใช้ชื่อโชว์ที่ว่าสร้างกระแสผ้าขาวม้าสไตล์ให้ดังก้องทั่วโลก รวมทั้งยังได้สนุกกับคอนเสิร์ตจากศิลปินแนวหน้าของประเทศไทยอีกด้วย ทางด้านนายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า กิจกรรมทั้งหมดภายในงานจะเน้นให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน เล่นน้ำกันอย่างสุภาพไร้การเล่นแป้งแต่งกายให้เหมาะสม งดการดื่มหรือขายแอลกอฮอล์พร้อมทั้งพร้อมทั้งยังได้เชิญชวนให้ไปร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานสืบหีดสานฮอย ประเพณีปีใหม่เมือง จัดขึ้นณจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้อีกด้วย
ผ้าขาวม้านะฮะสวยงามมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็
ไปพบกับความสามารถของน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งที่ต้องบอกได้ว่าคว้าถึง สาม รางวัลในการประกวดแข่งขันหุ่นยนต์ด้วยระบบปฏิบัติการ Android ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ซึ่งนอกจากน้องๆจะได้เข้าร่วมการแข่งขันแล้ว แล้วก็ได้รับรางวัลแล้วนะครับ สิ่งที่น้องๆได้กลับมาก็คือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากห้องเรียนครับ
เด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก คำพูดนี้นะคะยังคงใช้ได้ในหลายเวทีการแข่งขัน อย่างกรณีของน้องๆอาชีวศึกษา จากวิทยาลัยเทคนิคสารพีจังหวัดเชียงใหม่ ที่สามารถคว้าสามรางวัลในการแข่งขันหุ่นยนต์ ด้วยระบบปฏิบัติการ Android ครั้งที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษาร่วมกับภาคเอกชน รางวัลจากเวทีนี้นะคะ น้องๆอาชีวศึกษาจากทีมต้นยางสารพี คว้ามาได้คือรางวัลโปรแกรมยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สาม และรางวัลวิทยาลัยเทคนิคยอดเยี่ยมค่ะ นายอรรถพลผายผันนักศึกษาปวชชั้นปีที่สอง แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ เล่าให้ฟังว่าการตัดสินใจลงประชันฝีมือในการแข่งขันครั้งนี้ มาจากแรงผลักดันของอาจารย์ผู้สอน และแรงบันดาลใจที่ต้องการจะนำความรู้มาใช้กับสถานการณ์จริง เพื่อความภาคภูมิใจและประสบการณ์ค่ะ
แรงบันดาลใจครับก็ได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์ที่สอนครับ ได้สอนได้ให้ความรู้แล้วมีการจัดแข่งขันหุ่นยนต์ขึ้นมาก็เลยอยากจะลองใช้ความสามารถที่อาจารย์ได้สอนมา ผลิตประดิษฐ์หุ่นยนต์ขึ้นมานำไปแข่ง แล้วก็หาศักยภาพในตัวเองครับ ก็เลย ก็ภูมิใจมากครับ ไม่คิดว่าไป แข่งขันครั้งนี้จะได้รางวัลมานะ ก็ ว่าจะ การไปแข่งครั้งนี้ถึงแม้ไม่ได้ไม่ได้รางวัลมาก็จะได้ประสบการณ์อย่างเงี้ยครับ
หลักการการทำงานของหุ่นยนต์นะคะคือการเขียนโปรแกรมผ่านระบบปฏิบัติการบนเครื่องแท็บเล็ตเพื่อบังคับการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ให้เดินหน้าถอยหลังพร้อมทั้งบังคับการดูดลูกกอล์ฟและยิงลูกกอล์ฟเข้าสู่ประตูคู่ต่อสู้ทั้งหมดนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยทักษะในการเขียนโปรแกรมและการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของตัวหุ่น
เราก็จะใช้ ระบบ Android ในการบังคับหุ่นนะครับ ซึ่งจะใช้แบบ มีบลูทูธในการ รับส่งสัญญาณในตัวหุ่นตัวนั้นนะ การทำงานของมันเราก็จะ สามารถบังคับหุ่นได้ในทุกทางครับที่เราเขียนโปรแกรมให้มันสามารถ ไปหน้าหรือถอยหลังไปด้านซ้ายด้านขวา เราอาจจะสามารถเขียนโปรแกรมเพิ่มว่าให้มันเลี้ยวตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยได้
หลักการทำงานก็จะมี ส่วนควบคุมครับ ก็จะมีแท็บเล็ตที่ใช้ ควบคุม ก็จะมีโปรแกรมเขียนโปรแกรมครับ ใส่แท็บเล็ตแล้วก็ควบคุมตัวหุ่นครับ ก็ ใน การควบคุมก็จะมี การเดินไปหน้าเดิน ไปด้านข้างครับ ซ้ายขวาแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ตัวยิง ใช้ยิงลูก กอล์ฟครับ ครับ แล้วก็จะมีตัวดูดลูกกอล์ฟคือใช้เอาไว้เลี้ยง เลี้ยงลูกกอล์ฟแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ ยิงในโกลของผู้ต่อสู้ครับ อุปกรณ์หลักๆของตัวหุ่นนะครับ ตัวหุ่นก็จะมีล้อมอเตอร์ครับ แล้วก็บอร์ด บอร์ด ไอ โอ ที่ใช้ ในการเชื่อมต่อบลูทูธครับ แล้วก็ ตัวไดมอเตอร์ครับ
แม้ว่ารางวัลที่ได้ในครั้งนี้จะเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จของน้องๆอาชีวศึกษาแต่อย่างไรก็ตามค่ะอรรถพลและสาราวุธต่างเห็นตรงกันว่าสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดคือประสบการณ์ตรงจากการทำงานนอกห้องเรียนและทักษะชีวิตการทำงานเป็นทีมตลอดจนวิธีคิดวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดังนั้นจึงฝากถึงนักเรียนอาชีวะทุกคนให้กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือท้าทายกับสิ่งใหม่ๆสุดท้ายปลายทางสิ่งที่ได้มาคือการพัฒนาตนเองที่ไม่มีขีดจำกัดจากประสบการณ์จริงค่ะ
ก็ กล้าคิดกล้าทำครับ ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองทำดูไม่เสียหาย ครับ
ก็คนที่มีความสามารถนะครับในด้าน หุ่นยนต์หรือโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อยากให้กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ ถึงแม้ อาจจะไม่ได้รางวัลหรือ ได้สิ่งที่เราต้องการอาจจะได้ประสบการณ์ได้มากกว่าและ เราสามารถพัฒนาต่อยอดฝีมือที่เรามีได้ครับ
รางวัลจากการแข่งขันนะคะนับว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นของน้องๆวิทยาลัยเทคนิคสารพีซึ่งนอกจากรางวัลและความภาคภูมิใจแล้วประสบการณ์อันล้ำค่านับว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทุกคนได้พัฒนาต่อยอดทักษะฝีมือทางวิชาชีพและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศตลอดจนตลาดของภูมิภาคอาเซียนค่ะ ไพโรจน์ ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพอนุมาถิ่นทวีรายงาน
ตำรวจนครบาลจับมือกับองค์กรงดเหล้าและสสสจัดละครรณรงค์เน้นย้ำกฎหมายห้ามดื่มเหล้าเบียร์บนรถหวังลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ด้านรองผู้กำกับการตำรวจจราจรเตือนหากแหกกฎหมายจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท พลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าวว่ากฎหมายมาตรา สี่ และ สามสิบเอ็ด วงเล็บ เจ็ด ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีบทลงโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้กฎหมายดังกล่าวยังครอบคลุมถึงทางร่วมทางข้าม ทางแยกรวมถึงฟุตบาทด้วยดังนั้นการจอดรถริมฟุตบาทตั้งวงดื่มบนรถจึงถือว่าผิด และตามกฎหมายไม่ว่ารถหรือจะวิ่งหรือจอด ถ้าอยู่บนทางก็ผิดเช่นกัน จึงขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎหมายดังกล่าว โดยเฉพาะการดื่มบนท้ายรถขณะเล่นน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งพบเห็นอยู่เป็นประจำ หากผู้ใดฝ่าฝืนย่อมจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย รองผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ครอบคลุมไปถึงรถรางรถไฟหรือส่วนรถอื่นถือว่าผิดหมด ในส่วนของรถรับจ้าง รถโดยสาร แท็กซี่ สามล้อ ถ้าคนขับไม่มีพฤติกรรมร่วมหรือสนับสนุนการดื่ม ก็ไม่ต้องรับผิด แต่ผู้โดยสารที่ดื่มจะถูกดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น ทั้งนี้ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ในกรุงเทพมหานคร มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรทางบกเฉลี่ย สิบ ราย บาดเจ็บอีกไม่น้อยซึ่งเกือบครึ่งมีสาเหตุมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และพบว่าในการเล่นน้ำสงกรานต์มีการดื่มบนรถเป็นจำนวนมาก นำมาซึ่งอันตรายทั้งการทะเลาะวิวาท ลวนลามทางเพศและความไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สำหรับการรณรงค์งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลยังได้รับการสนับสนุนแผ่นป้ายจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ผืน และสติกเกอร์อีกกว่า ห้าหมื่น ชิ้น จากเครือข่ายองค์กรงดเหล้าเพื่อเผยแพร่ไปทั่วกรุงเทพมหานคร พร้อมเร่งประชาสัมพันธ์และบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ โดยจะร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนในการเฝ้าระวังอย่างจริงจัง
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ